สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจอกับป้านุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้านุ้ยอยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะป้านุ้ยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปไหว้หลวงปู่ทบนะคะ ก็คือหลวงพ่อทบนะคะ อยู่ที่วัดพระพุทธบาทชนแดนนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยกำลังเดินทางอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางมาถึงวัดพระพุทธบาทนะคะ พระพุทธบาทชนแดนหลวงพ่อทบนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะ นะคะ เราจะเห็นองค์หลวงพ่อทบนะคะ
ก็เมื่อมาถึงยังวิหารลานบุญของวัดพระพุทธบาทชนแดนนะจ๊ะวัดหลวงพ่อทบแล้วนะโยม ก็มาตั้งสติ ตั้งสมาธิตั้ง มาเที่ยวหรือมางาน
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยว
กำลังจะกลับก็เลย
ไปไหน
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วคนเยอะมาแล้ว ที่แล้วอยู่หลายวัน
ให้มีความสุขนะจ๊ะสุขใจสบายใจนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ก็ขอเจริญพรนะจ๊ะต้อนรับสาธุชนคนบุญทุกท่านนะจ๊ะ ได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์นะจ๊ะเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามท่านก็เป็นประธานผ้าไตรในปีนี้ให้กับวัดพระพุทธบาทชนแดนนะจ๊ะเดี๋ยวมานั่ง
อันนี้นะคะก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งจำลองนะคะ พระครูวิชิตพัชราจารย์นะคะ ก็คือหลวงพ่อทบนะคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะคะปฐมเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทชนแดนนะคะพุทธศักราช 2500 จนถึง 2519 เลยนะคะ โอ้ป้าหนูยังไม่เกิดเลยนะคะ นี่เราก็เลยมาจากที่เราถวาย
อุโบสถกัน
กระเบื้องกันแล้วนะคะ เราก็ได้เดินมา
นิโยมเองนะ
ค่ะบูชา แล้วก็มากราบขอพรนะคะ
65ได้เงินเดือนหลวงหรือยัง600 600ใช่ไหมอย่างน้อยเงินเดือนหลวงเอาให้ได้สักพันนะ
ตั้งแต่นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนังกาโยพุทโธพุทธังอาราธนังกาโยสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำบุญกันเลย
ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปตัวจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อีก 38 กิโลนะคะ จะผ่านเส้นที่เป็นเขาหลังนะคะ ท้องฟ้าวันนี้แบบฟ้ามากนะคะ ข้างนอกอากาศร้อนนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 33 องศานะคะ เส้นทางนะคะก็จะเป็นสองเลนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะลัดเลาะผ่านตามหมู่บ้านนะคะ มีของฝาก มีของขายตามข้างๆนะคะ
ใช่ครับ ทางคดเคี้ยว
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูทางนะคะเนี่ยทางที่เราจะไปนะคะ เขาลังก็จะมีทางแบบคดเคี้ยวไปมาแบบนี้เลยแต่เดี๋ยวเราดูถนนจริงๆแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะนะคะ37 กิโลจะใช้เวลา 44 นาทีนะคะ ที่เราจะไปตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ จะเป็นทางเริ่มขึ้นเขานะคะ เมื่อกี้เราเห็นป้ายบอกทางนะคะ ก็คือประมาณ 16 กิโลนะคะ เราจะไปถึงอำเภอสามแยกวังชมพูนะคะ ก็แสดงว่า 16 กิโลนี้จะเป็นทางเขาแบบนี้เลยนะคะ เส้นทางในการเดินทางของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ ถนนดีนะคะ โอ้มีคนถ่ายรูปเราด้วยนะคะ Happy Photo นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาเส้นนี้จะมี คนมานั่งถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ ชอบจังเลยอ่ะ ชอบท้องฟ้าสีฟ้า คดเคี้ยวเลี้ยวโรยเลี้ยวลัดไปโอ้ นี่นะคะ ป้านุ้ยก็ เมื่อก่อนตอนเด็กๆ น่าจะเคยมากับพ่อกับแม่นะคะแต่ รอบนี้เพิ่งมา นานแล้วนะคะ แล้วรถคันนี้ก็จะเพิ่งเดินทางเขาเส้นนี้ครั้งแรกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเขาลังนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนๆที่เขาเรียกกันจนติดปากนะคะ ว่าถ้าเรามาตัวอำเภอ ชนแดนนะคะ แล้วเราก็จะต้องกลับเข้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จะต้องผ่านเส้นเขาเส้นนี้นะคะ พอดีวันนี้ป้าหนุ่ยมาทำบุญนะคะ อยู่ที่ อำเภอวังงิ้วจังหวัดพิจิตรนะคะ แล้วเราก็จะต้องเดินทางกลับขอนแก่นนะคะป้าหนุ่ยก็เลยต้องลัดมาเส้นอำเภอชนแดนเพื่อจะเข้า เพชรบูรณ์แล้วก็ไปที่ลมสักแล้วก็ขึ้นเขาน้ำหนาวนะคะ เราก็จะได้ผ่านกลับไปที่อำเภอชุมแพแล้วก็เข้าตัวจังหวัดขอนแก่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูป้าหนุ่ยอยากจะแวะร้านกาแฟนะคะ ระหว่างทางโอ้โหมีรถใหญ่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีรถวิ่งเยอะพอสมควรเลยนะคะ เส้นทางก็จะคดเคี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ใครขับรถขึ้นเขาได้แล้วก็มาเส้นทางนี้ก็สบายๆแต่จะมาช่วงกลางวันดีกว่าเนาะถ้ามาตอนคืนอาจจะไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่นะคะ ก็รถบรรทุกก็จะวิ่งเส้นนี้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ป่าเขาก็เยอะนะคะ เลี้ยวอีกแล้ว โค้ง โอ้โค้งจนแบบ 360 องศาเลย ไปเลย ทางเมื่อกี้ที่เราดู GPS เรานะคะ ก็จะเป็นคดเคี้ยวเป็นงูเลย โอ้ตรงนี้ระวัง โค้งโค้งมันเป็นบางช่วงที่มีโค้งหักศอก โอ้แล้วก็โค้งอีก โอ้ นะคะ แบบนี้เลยมีจุดพักรถ 1 กิโลนะคะ นะคะ มาช่วงหน้าฝนเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวก็จะดีแบบนี้แหละ ก็คือ มีความเขียวของต้นไม้นะคะ วันนี้ป้านุ้ยจะอัดคลิปแบบยาวๆนะคะ เพราะว่าป้านุ้ยก็ ไม่เคยมาเส้นนี้เหมือนกัน นะคะไม่ได้มานานแล้วแล้วก็นี่คือ ขับมาครั้งแรกเลยนะคะ โอ้ตรงนี้วิวสวยนะ ขับขึ้น จะแวะเราไปกินเนี่ยเหรอ ไปเส้นนี้ ปึ๊บ นี่ค่ะ เขาก็มีจุดพักกลางทางนะคะ ถ้าเกิดใครเข้าห้องน้ำก็มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะคะ แต่ป้านุ้ยว่าเราไปต่อดีกว่า อันนี้จะเป็น อ้าว เราเริ่มเข้าสู่ตัวอำเภอวังชมพู เป็นตำบลหรือเปล่านะ สามแยกอะค่ะ เป็นสามแยกวังชมพู ทางลงเขาลาดชัน โปรดใช้ ขับอย่างระมัดระวัง เมื่อกี้เราเพิ่งขึ้นเขามานะคะ เดี๋ยวเราจะลงเขาแล้ว อันนั้นอะไรอะ วนอุทยานเขารัง 5 กิโล ก็เริ่มเข้ามีบ้านคนแล้วนะคะ โค้งแบบนี้เลย เราถ่ายตอนเราลงเขากันบ้างนะคะ เส้นทางลงเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีบางช่วงที่เป็นเส้นทึบนะคะ ที่ห้ามแซง คงจะแซงไม่ได้แล้วเนาะ แล้วลงเขานี่ เห็นเป็นโค้งไปนะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาไปตลอดทาง เหมือนเราลัดเลาะอ้อมเขาที่เราเห็นตอนแรกเลยนะคะ โอ้ เขาเขียนว่าโค้งอันตราย บางช่วงก็จะเป็นเส้นทางราบยาวนะคะ บางช่วงก็โค้งเร็ว โค้งแล้ว โอ้ ข้างทางนะคะ ก็จะเห็นเขาปลูกข้าวโพดนะคะ เป็นไร่ข้าวโพด โอ้ วิวสวยนะคะ วิวข้างทาง อากาศตอนนี้ เวลาตอนนี้ก็คือเที่ยงนะคะ ตอนนี้นะคะป้านุ้ยก็ลงมาแล้วนะคะแล้วป้านุ้ยก็ขับผ่านตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ป้านุ้ยกำลัง ผ่านอำเภอหล่มสักแล้วนะคะ แล้วก็ป้านุ้ยกำลังจะเดินทางไปที่ อำเภอชุมแพนะคะ เราจะผ่านเส้นที่เป็นอุทยานน้ำหนาวนะคะ ก็คือเป็นเส้นน้ำหนาวเลยประมาณ 103 โลนะคะ เราถึงจะถึงอำเภอชุมแพนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากนะคะ อากาศก็ตอนนี้ 35 องศาแล้วนะคะ ร้อนมากนะคะ ท้องฟ้าแบบนี้นี่ ช่วงนี้ไม่เจอฝนเลยนะคะ เราน่าจะถึงขอนแก่นน่าจะเป็นช่วงเย็นนะคะ อันนี้ถ้าเราอยู่ ตอนนี้เราเพิ่งผ่านอำเภอหล่มสักมานะคะ เลยไม่ได้ขึ้นเขา ก็เส้นยังเป็นสี่เลนอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเข้าสู่เปิดประตูสู่อีสานนะคะ เป็นสะพานห้วยตองนะคะ ใครมา จากเพชรบูรณ์ไปขอนแก่นนะคะ ก็จะต้องผ่านสะพานห้วยตองเส้นนี้นะคะ สะพานโค้งเป็นสะพานที่สูงมากเลยนะคะ แล้วก็วิวเป็น360องศาเลย นะคะเส้นทางก็จะเป็น 2-3 เลนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางเข้าตัวจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าหนุ่ยก็ จะเดินทางถึงขอนแก่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามจนจบค่ะ ตั้งแต่ป้านุ้ยไปอำเภอชนแดนจนเดินทางกลับมาถึง ขอนแก่นนะคะ ก็แวะปั๊มแวะ ร้านกาแฟนะคะ ก็ใช้เวลานานเลยนะคะ เกือบครึ่งวันเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านุ้ยต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ